ตัวนี้เป็นเครื่องทำน้ำร้อนสำหรับรถ RV นะครับ เป็นระบบหม้อต้ม ซึ่งจะประหยัดไฟกว่าระบบ น้ำไหลผ่าน ตัวนี้ใช้ได้ทั้ง 24 โวลต์และไฟ 220 โวลต์ครับ อันนี้เป็นปลั๊กสำหรับ 220 โวลต์ จะเป็นมีระบบกันดูดในตัว กันช็อตกันดูด ส่วนตัวนี้จะเป็นรีเลย์ระบบ 24 โวลต์ เพื่อสำหรับใช้ในรถ RV ข้อดีของตัวนี้ก็คือถ้าเราใช้ระบบ 24 โวลต์นี่ เรื่องไฟดูดไม่มีแน่นอน ไม่มีเกิดขึ้นแน่นอนครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับอุณหภูมิน้ำได้ มีตัวเลขบอก นอกจากตัวเลขที่ในเครื่องนี้แล้วนะ มันก็ยังมี display ข้างนอกได้อีก ตัวนี้ก็เป็นท่อน้ำร้อนออก ท่อน้ำเย็นเข้าโดยปกตินะครับ ขนาดก็กำลังน่ารักน่ารัก กว้างประมาณ 25 เซน คูณ 30 สเปคเดี๋ยวเราลงให้อีกครั้งหนึ่ง อุปกรณ์ที่แถมมาก็จะมีจอ display ภายนอกนะครับ เป็นระบบ เป็น safety valve เพราะว่าหม้อที่เกิดการต้มเนี่ยมันจะมีแรงดัน ตัวนี้ถ้าแรงดันมันเกิน มันจะ blow แรงดันออกให้นะครับ การ อุบัติเหตุต่างๆ อุปกรณ์ชุดติดตั้งมีมาให้ครบชุด ข้อต่อต่างๆ สายน้ำต่างๆ มีมาหมดนะครับ
ดูด้านหลังไหม ด้านหลังเป็นยังไง
ส่วนด้านหลังไม่มีอะไร เรียบๆ น้ำหนักเบา
น้ำหนักประมาณ
น่าจะโลหน่อยๆ
คือน้ำมันจะถูกต้มข้างในหม้อนี้ใช่ไหมคะ
น้ำจะถูกต้มผ่านในหม้อนี้จนอุณหภูมิได้ถึง ก็มันจะเลี้ยงอุณหภูมิไว้เท่านั้น
อ่า
เวลาเราใช้งานก็คือเราจะต้องไปใช้ร่วมกับก๊อกผสม
เป็นก๊อกผสมเหมือนตามโรงแรมตามบ้านที่เป็นก๊อกผสมน้ำร้อนน้ำเย็นเนาะ
ใช่เป็นก๊อกผสมน้ำร้อนน้ำเย็น
แล้วหม้อหนึ่งเนี่ยต้ม
มัน
ครั้งละกี่ลิตรใช้ได้กี่คนประมาณ
เท่าที่ผมใช้ในรถของผมนะ หม้อเนี้ยต้มได้ 12 ลิตร เท่าที่เคยลองใช้ดูเนี่ย 2-3 คนต่อการอาบ 1 ครั้งเนี่ยได้เลย
อ๋อ
เพราะว่า เป็นระบบน้ำร้อนเราไปผสมน้ำเย็น
คือตัวนี้มันเป็น เครื่องทำน้ำอุ่นสำหรับใช้ในรถ RV โดยเฉพาะใช่ไหม
โดยเฉพาะครับ
อ๋อ
คืออุปกรณ์ที่เป็น RV โดยเฉพาะเนี่ย ข้อดีของเขาคือเขาจะทนแรงกระแทก ประหยัดไฟ ระบบป้องกันการช็อตจะดี
แล้วลักษณะการติดตั้งบนรถนี่เราวางได้แนวนี้อย่างเดียวเหรอคะ หรือว่าวางแนวอื่นได้ไหม
วางได้จริงๆผมก็เคยลองวางแนวนอนนะแต่วางแนวตั้งก็ไม่ได้มีอะไร
แนวตั้งวางลักษณะไหน
นี่คือแนวตั้งวางแนวนอนได้แนวตั้งได้
อ๋อ แนวนอนคือยังไงคะ วางยังไงคะแนวนอน
แนวนอนก็ นอน
อ๋อ นอนอย่างนี้แล้ว
แต่ว่ามันเท่ากันก็ควรวางแนวตั้งเพราะว่าจุดรับมันเป็นแนวตั้ง
อ๋อ อ๋อโอเค สังเกตว่ามีปุ่มด้านหลังเนาะ
จะมีชุดอุปกรณ์ติดตั้งมาให้ครบทุกอย่างอยู่แล้ว
โอเค เดี๋ยวเรื่องกินไฟกระแสอะไรยังไงเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลงไว้ในรายละเอียดใต้คลิปนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ ก็พามาชมเครื่องทำน้ำอุ่นสำหรับรถ RV นะคะ เป็นแบบมิกน้ำร้อนน้ำเย็น ไฟ 24 โวลต์ 220 โวลต์ได้ โอเค เดี๋ยวข้างหน้ามีอะไรมารีวิวให้ชมกัน คอยติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ